นะฝากช่องด้วย
โอ้ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้ เราเอาแม่กับลูกไปตากแดดนะคะ <laughs> อุ้ย
โอ้สุดผิดมากันแล้ว
ยืมให้เนาะ
สุดผิดมากันแล้วได้แล้ว
เราเอา น้องภูเบศกับแม่พลอยไปตากแดดไว้นะคะ เพราะว่าตากแดดฆ่าเชื้อไวรัส
วิ่งได้อะไรแบบนี้ วิ่งได้อะไรแบบนี้
เด็กน้อยเราง่วงนอนแล้ว เราออกตั้งแต่เช้าแล้วนะคะ พี่ปออาบน้ำเร็ว เข้าบ้าน
รวมทั้งเอาน้ำไป
พี่ปออาบน้ำน้องเร็ว เข้าบ้านเร็ว
เลยไป
เดี๋ยวเราจะทำการอาบน้ำแล้วเราก็จะเอาเข้าบ้านแล้วนะคะ เพราะว่าน้องนะคะ ร้อนแล้วหงุดหงิดแล้ว นะคะ อารมณ์บ่จอยแล้วค่ะ เพราะว่าเอามาผูกไว้ตั้งแต่เช้าแล้วทีนี้ไปตัดหญ้าเพิ่งกลับมานะคะ
อย่าเลย
ใส่ไหม
เนี่ยค่ะเราได้ควานช้างจากพัทยามานะคะ ชั่วคราว
ใส่แมสได้เหรอ
นะคะ ควานช้างก็ใส่แมสทุกคนนะคะ ป้องกันโควิด
ติดช้างครับ
เนี่ยค่ะ อาบน้ำให้น้องแล้ว เดี๋ยวเราจะเอา น้องเข้ามานอน
คนก็ยังไม่ได้อาบน้ำนะ
น้องขี้ดื้ออะ เอาตะขอให้พ่อหน่อย
แต่คอนนะ
ตามช่องน้องปุ้ยปุ้ยด้วยนะครับติดตามช่องน้องปุ้ยปุ้ยด้วย
ฝากช่องน้องปุ้มปุ้ยด้วยนะคะ ควานหมังค่ะ <laughs> น้องปุ้มปุ้ยอยู่พัทยานะคะ นี่ควานมาจากพัทยานะคะ ขึ้นสับปะรดมาแล้วก็เลยมาเที่ยวบ้าน เอาแล้ว โชว์ลูกอะโชว์ลูกพันแม่ ลูกจะอาบด้วย ร้อนนะคะตอนนี้อาบน้ำให้อาบน้ำถูตัวแล้วเดี๋ยวเราจะเอาเข้าบ้านแล้วนะคะ ควานใหม่ควานใหม่ ควานชั่วคราว เสียงแม่พลอยถูตัวแบบฟินมาก ภูเบศก็ถูด้วยว่ะ ภูเบศถูกับแม่เลย เอาขัดกับแม่เร็วๆภูเบศ
ดูที่ขาด
โอ้ย ตกมูน
ภูเบศขัดกับแม่เร็วขัดตัวเร็วๆจะได้ร
ฮะ
อไม่ถึง5 นาทีมอมเหมือนเดิม เอาแล้ว
ขาดหมด
หนัง
ขาดแดงแกเลยครับ
แดง แดงเลยค่ะ หนังขาดอีกแล้ว
เอาไอ้กินจะลองนะน้อง ก็คือไปอาบิกาเต้คือเพื่อคือใจเลย ตัดเกียร์เนาะ
ไอ้ทัดก็เลยว่าน้าเพื่อทัด
เขามากินได้ตัดเอ้ย
อายุทัดนะที่ฉันเลยจ้านะ แม่ที่สมอตู้สุดใจเนาะ ไหน
แย่ง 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 เอามา นี่นะ เดี๋ยวเอาถูสิคนละต้น คนละต้นกับแม่ถูเร็วๆ ถูเร็วๆคนละต้น
ไปเตี้ย ฮะ มาปะ
แต่บาร์มาได้เอาไปจนแล้ว
<laughs> ยังไม่ยอม ยังไม่ยอม ยังขัดไม่เอี่ยม โอ้ แดงเลยนะคะ หนังขาดไปแล้ว ยาวเหมือนกัน ยาวประมาณนี้นะคะ ที่ขาดไป 2 แผลเลยค่ะ ได้2 แผลนะคะแม่พลอย
เย้ ดูไปดูไปดูไป
แย่งสายยาง <laughs> แม่ก็จะขัดตัวลูกก็แย่งสายยางอะ
หนูเอาแปรงมาขัดตัวน้องสิ
พี่ปอเอาแปรงมาขัดน้องหน่อย แปรงอยู่บนโต๊ะนั่น
พี่ปอบอกว่าร้อน ไปไหม
แผลที่สามมาแล้วนะคะแผลที่สามแดงเถือกเลยนะคะแม่พลอยเรา นะคะ พี่ปอเข้าไปถูเลยถูใต้หู ไป
อยู่น้องเลย เปียกก็ช่าง
เปียกก็ไปอาบน้ำ
ไปวิ่งไปให้ปีกไป ไปวิ่งให้ปีกไป เออ
พ่อพันแล้วพันแล้ว
ฟัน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 
พ่อพันแล้ว
อะไรตุ้ยเรา
ฟันยังมันเอาถูมันเลย
ทำอะไรทูง่ายเนาะ
อ่ะขัน
เออพี่ไม่ให้เปียกหรอก
ถู ขัดเลย ขัดหู
เอ้ยพี่หวังนะ
อะไรเออไม่เปียกหรอก
ขัดเลยขัดตัวก็ขัดไป รองเท้าทำไมไม่ถอดอ่ะเดี๋ยวก็ลื่น
ทำให้ดีๆกว่านั้น
ถูถูแรงๆถูให้รอๆหน่อย
เออเบ็ดได้แต่เบ็ดไหน ไอ้กี่ดื้อ
พูดคนหลังนี่แน่ แน่แน่แน่
ถู
พูดเออนั่น
เดี๋ยวดีพี่ปอถูให้
ขัดเร็วๆพี่ปอขัดรอๆเร็วๆเลยคันคันคันพี่ปอถูแรงๆ เออถูแรงๆเลยนะ เบ็ดคันเร็วๆเร็วๆเร็วๆเออ
แรงเลยถูแรงเลยเออ
อาบน้ำช้างกับอาบน้ำคนนะ
ครับ น้ำช้างครับกับหมา
โอ้ยดูอย่างนั้นเนาะ เออ
เอ
ช้างก็อาบครับหมาก็อาบ
อนั่นแหละพี่ปอเออ
ช้างอาบครับหมาก็อาบครับ อาบทั้งคู่เลย
พอแล้วเหรอเดินมานี่พอแล้วเหรอหาของกินแล้วพอยัง ถอย เราก็ถอยมานะคะ
สัตว์ช้า เปียกแล้ว เปียกอ่ะ
ดูค่ะค่าทูพี่แม่พลอย แต่ละท่า แดงเป็นจ้ำๆเลยนะแม่พลอย
เรียนไรอยู่
เอาเร็วๆเร็วๆเร็วๆน้องขัดน้องให้รอ
ทำดีๆกว่านั้นเลย
เออนั่นแหละ
เออขัดเลยขัดตรงนี้
ขัดเลย ถูแต่จาก
เดินตาม มันไปที่ไหนหรอก เอออีกพูดถอยหลังพูดลงล่าง เออ
ถูดีๆไปเลยเยอะพี่ปอคันได้นี่เอาดูย่อให้คล้ายให้ถูด้วยเป็นไง เป็นไงท่าเห็นไหม เออ
ดูลงไป
ถูเออนั่นแหละคันคันคันพี่ปอคันเออนั่นแหละพี่คันคันเบสบอกพี่ปอคันคันเออ
ดูเลยน้ำนะ
จู ผู้เบสยืนเฉยๆพี่คัดเร็วๆได้ไป กินนมนอน
เขาคิด เดี๋ยวว่าสักคนอันเดียว
พระไหน
แต่มันก็คือคิดมาไหม
<laughs>
เดี๋ยว
ไปแล้ว
ไปจะน้ำเอาที่หลังเนาะ
เบ็ดไปยินเบ็ด
ผู้เบสออกมาเร็วค่ะตัวเร็วๆ
เบ็ด เบ็ด
เออ
อ่ะเร็วถูดีๆจะได้รอๆ เอาไปเร็วๆคัดให้เบ็ดรอๆ แปรงฟันให้ด้วย <laughs> อาปากให้แปรงฟัน <laughs>
มัน
อืม
เดี๋ยวทำแล้ว
อืม
ทำแล้วดี ตัวต้องแค่
อืม รอ
เก่งแล้วนะ เก่งเนาะ
ดู เป็นแผลเต็มเลยนะ
จะไปฉีดอะไรเนี่ย
ทำนี่ไอ้
ฮะ
ทำสิ แต่ว่าที่ต้องวิ่งไอ้ทำนี่นะ อันเจอเนาะเนี่ย
ไป
อมเนาะ อะไร